บทที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ซูเฉิงเฟิงเชิญไหมเฉิงซิงให้นั่งบนโซฟาด้วยความเคารพหลังจากนั่งลงเขาก็ถอนหายใจและพูดด้วยความเจ็บปวด เฮ้ลุงไหมคราวนี้คุณต้องช่วยฉัน ไหมเฉิงซิงพยักหน้าและพูดอย่างจริงจัง ตั้งแต่ที่ฉันตัดสินใจมาที่นี่ ฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดฉะนั้นนายต้องบอกทุกอย่างให้ชัดเจน ซูเฉิงเฟิงตอบและถอนหายใจ ถึงยังไงก็ต้องโทษฉันที่สับสนและตัดสินใจอย่างไม่สมเหตุสมผล ซูเฉิงเฟิงเล่าเรื่องของสองพี่น้องซูจื้อเฟยและซูจื้อหยูที่ถูกลักพาตัวในญี่ปุ่นจากนั้นเรื่องซูรัวลี่ก็ฆ่าตระกูลมัตสึโมโตะและตัวเองทรยศซูรัวลี่และลอบสังหารตู้ไห่ชิง เขาก็บอกไหมเฉิงซิงอีกครั้ง พูดจบก็ถามด้วยสีหน้ากังวล ลุงไหมถือว่าฉันมีกรรมมากไหมครับ ไหมเฉิงซิงโบกมือและพูดอย่างจริงจังว่า เฉิงเฟิงนายเป็นหลานชายของฉันโปรดจำไว้ว่าในโลกนี้จากมุมมองของฮวงจุ้ยและจากประเด็นทางวิทยาศาสตร์ไม่มีสิ่งที่เรียกว่ากฎแห่งกรรมเลย ซูเฉิงเฟิงถามด้วยความประหลาดใจ แต่ทำไมกฎของลัทธิเต๋าที่หลายคนเชื่อถึงมีการกลับชาติมาเกิดและกฎแห่งกรรมละ ไหมเฉิงซิงส่ายหัวและกล่าวว่า นายกำลังพูดถึงหลักธรรมทางพุทธศาสนา แต่ฮวงจุ้ยและอภิปรัชญาของเราไม่อยู่ในแนวนั้น สิ่งแรกนายจะต้องแยกแยะซะก่อนหลักการของฮวงจุ้ยและอภิปรัชญาของเราคือหนังสือแห่งการทำนายมันลึกลับกว่านั้น ซูเฉิงเฟิงรีบถาม ถ้าเช่นนั้นลุงไหมจะบอกว่ามันไม่มีกรรมหรือนี่มันไม่ขัดแย้งกันกับความเชื่อหรือเปล่า ไหมเฉิงซิงยิ้มและพูดว่า ในความคิดของฉันมันเป็นคนละส่วนแต่สำคัญว่านายจะเชื่อหรือไม่ฉันจะจัดเรียงมุมมองในอภิปรัชญาฮวงจุ้ยให้เข้าใจแบบง่ายๆ ซูเฉิงเฟิงรีบกล่าวว่า ได้โปรดบอกฉันที ไหมเฉิงซิงหยุดเล็กน้อยแล้วพูดว่า ตามคำกล่าวของกรรมผู้ทำความชั่วต้องถูกลงโทษอย่างรุนแรงและผู้ที่ทำดีจะได้รับการตอบแทนใช่ไหม ซูเฉิงเฟิงพยักหน้า ตามที่พวกเขาพูดมันเป็นเรื่องจริง ไหมเฉิงซิงถามกลับว่า ถ้าอย่างนั้นฉันขอถามนายว่าทารกบางคนตายทันทีหลังจากที่เขาเกิด เด็กเพิ่งเริ่มต้นในชีวิตนี้ยังไม่มีความชั่วและความดีทำไมเด็กถึงไม่มีโอกาสเติบโตได้ล่ะ ซูเฉิงเฟิง นี่ ฉัน ฉันตอบไม่ได้ ไหมเฉิงซิงพยักหน้าและถามว่า แล้วฉันจะถามนายอีกครั้งว่าทำไมบางคนทำดีมาทั้งชีวิตสะสมคุณธรรมความดีแต่ทำไมบางคนถึงมีชะตากรรมที่โชคร้าย ด้วยเหตุนี้ไหมเฉิงซิงจึงถอนหายใจอย่างเศร้าสร้อย และพูดช้าๆว่า เมื่อตอนที่ฉันยังเด็กใกล้เคียงกับสงครามกลางเมืองและพ่อย้ายครอบครัวจากที่ราบตอนกลางไปยังเยนชิงเพื่อหนีจากสงคราม ในสมัยนั้นครอบครัวของฉันอาศัยอยู่ที่หูท่ง และมีผู้หญิงข้างบ้านคนหนึ่งซึ่งกินเจและสวดมนต์ทุกวัน ระลึกถึงแนวทางการทำความดี สามีของเธอเสียชีวิตตั้งแต่ลูกยังเด็ก และเธอพยายามเลี้ยงลูกชายทั้งสามคนให้เติบโตและให้ทั้งสามไปสร้างครอบครัว แต่เมื่อเธอแก่ตัวลงไม่มีลูกชายคนใดในสามคนนี้เลี้ยงดูเธอในวัยชรา ลูกสะใภ้สามคนเวลาไปที่บ้านเธอทีไร จะต่อสู้แย่งชิงเพื่อทรัพย์สินของครอบครัว และทุกครั้งที่พวกเขามาพวกเขาจงใจฉกฉวยของมีค่าเล็กๆน้อยๆของเธอและแม้แต่โอ่งน้ำก็ถูกทุบทิ้งหวังเพียงว่านางจะตายเร็วกว่านี้เพื่อจะได้ครอบครองบ้านโบราณหลังนั้น ถึงแม้ลูกชายทั้งสามจะไม่ทำอะไรเธอ แต่ทุกคนก็มักจะดูถูกถักถางแม้แต่เมื่อมีคนข้างบ้านเสียชีวิตและกำลังจัดงานศพ ลูกชายทั้งสามชี้ไปที่หน้าของแม่และดุด่าเธอว่าทำไมแม่ถึงไม่เหมือนชายแก่ข้างบ้าน รีบตายตายไปซะ แม่ผู้แก่ชราไม่เพียงไม่มีข้าวจะสานจะกรอกหม้อหรือเครื่องนุ่งห่มให้อบอุ่นได้เท่านั้น เธอยังต้องน้ำตานองหน้าตลอดทั้งวัน แม้ว่าเธอจะไม่ร้องไห้ให้พวกเขาเห็น แต่เพราะวัยชราสายตาของเธอก็แย่ลงด้วย นอกจากนี้เธอยังอยู่อย่างยากลำบากเป็นทุกข์คนเดียวขาดที่พักพิง เธอนึกไม่ถึงว่าจิตสำนึกของลูกชายทั้งสามจะไม่มีแม้สักคนที่จะเลี้ยงดูแม่ และในที่สุดฤดูหนาวก็มาถึงและวันหนึ่งเธอก็นอนหนาวตายในคืนที่หนาวจัดที่เยนชิง บทที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ในวันงานศพเสียงร้องไห้ของลูกชายทั้งสามได้ยินไปทั่วทั้งสามตรอกซอกซอย แต่ผู้คนแถวนั้นก็รู้ว่าเป็นเพียงการแสดงละครหลังจากการตายของแม่ทั้งสามขายบ้านโบราณซึ่งสืบทอดมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ เมื่อแบ่งเงินกันแล้วพวกเขาก็นำไปใช้จ่ายอย่างสบายใจ เมื่อกี้นายพูดว่าถ้าเวรกรรมมีจริง ทำไมหญิงชราคนนี้ที่สะสมความดีมีคุณธรรมมาตลอดชีวิตแล้วทำไมชีวิตของเธอถึงทุกข์ทรมานจนตาย ซูเฉิงเฟิง ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดอย่างจริงจัง บางทีอาจเป็นกรรมเก่าหรือหนี้ที่ค้างชำระจากชาติปางก่อน ลุงไหม เคยชำระหนี้ในชีวิตนี้ให้ตัวเองในชาตินี้หรือเปล่าครับ ไหมเฉิงซิงเยาะเย้ยและพูดอย่างเหยียดหยาม เฉพาะคนที่ไม่เข้าใจกฎแห่งอภิปรัชญาเท่านั้นที่จะใช้คำพูดแบบนาย ถ้าทุกคนรวมทั้งนายเชื่อในชาติภพที่แล้วและชาติหน้า เอาอย่างนี้ฉันขอยืมเงินทั้งหมดจากตระกูลซูของนายได้ไหม ฉันสัญญาฉันจะจ่ายให้นายสองเท่าในชาติหน้า นายโอเคเปล่า ฮะ แม้ว่าซูเฉิงเฟิงจะรู้ว่าอาจารย์ไหมแค่ล้อเล่นและยกตัวอย่างเท่านั้น แต่เขาเริ่มเห็นด้วยกับคำพูดของอาจารย์ไหมในใจแล้ว ในเวลานี้ไหมเฉิงซิงกล่าวต่อ ในทำนองเดียวกันบางคนทั้งชีวิตเต็มไปด้วยความชั่วร้าย แต่ผลลัพธ์เป็นยังไงไม่เพียงแต่พวกเขาไปได้สวยเท่านั้น แต่ยังสามารถส่งมอบให้คนรุ่นต่อๆไปได้อีกด้วย มันเหมือนกับหญิงแก่ที่ฉันเพิ่งพูดถึงเมื่อสักครู่ หลังจากที่เธอเสียชีวิตอย่างน่าเศร้า แต่ลูกชายทั้งสามของเธอกลับโชคดี คนหนึ่งประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ คนหนึ่งกลายเป็นแม่ทัพขุนศึกและอีกคนไปเจียงหนานทุ่มเทสร้างธุรกิจ จนเป็นผู้ประกอบการที่มีชื่อเสียง จนมีคำพูดติดปากหลายๆคน ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป สิ่งนี้นายจะอธิบายได้ไหม ว่ากรรมนี้ทำไมมันตรงข้ามกัน ซูเฉิงเฟิง พูดไม่ออกชั่วขณะหนึ่ง ซูโชเตาที่อยู่ข้างๆอดไม่ได้ที่จะถาม คุณปู่ครับถ้าเวรกรรมไม่มีอยู่จริงอย่างที่คุณปู่พูด แล้วครอบครัวนี้เหตุปัจจัยคืออะไร ไหมเฉิงซิงยิ้มเล็กน้อย โชเตาทำไมนายถึงพูดถึงคำคำนี้ใช่ว่าไม่มีอยู่จริง มันคือคนละส่วนกันหากนายไม่เข้าใจกฎแห่งชะตากรรม และมัวแต่สวดมนต์เพื่อให้ตัวเองเป็นคนดี สิ่งนี้จะเป็นหายนะแห่งสหัสวรรษ แต่เคยคิดไหมว่าหากมีการกลับชาติมาเกิดจริงๆประโยคนี้ไม่สามารถกำหนดอะไรได้เลย เพราะการกลับชาติมาเกิดไม่เกี่ยวกัน ทุกอย่างอยู่ที่เวลาและสถานที่ สำหรับสหัสวรรษสิ่งนี้เป็นปัญหาของความขัดแย้ง ด้วยเหตุนี้ไหมเฉิงซิงจึงหันกลับมาและพูดว่า แต่ ถ้านายเข้าใจกฎข้อนี้นายจะรู้ว่าที่จริงแล้วทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวข้องกับกรรม แต่มาจากรูปแบบวิถีชีวิตที่แตกต่างกันของแต่ละครอบครัว ซูเฉิงเฟิง รีบกล่าวว่า ลุงไหมชะตากรรมคืออะไรโปรดอธิบาย ไหมเฉิงซิงอธิบายว่า ชะตากรรมคือสถิติหลักการของชีวิตหรือกฎแห่งชีวิต พ่อของฉันเคยสอนไว้ว่าหญิงชราคนนั้นชะตาชีวิตของเธอคือดวงดาวของเหล่าทวยเทพ ถึงแม้ว่าเธอจะทำดีได้ทั้งวันแต่ไม่ว่าเธอจะทำดีสักแค่ไหนก็คงยากที่จะเปลี่ยนชีวิตของเธอ หากจะเปรียบเทียบให้ง่ายที่สุดไม่ว่าคุณจะกินแครอทมากแค่ไหนคุณก็ไม่สามารถกลายเป็นกระต่ายได้ เพราะนี่เป็นสองตรรกะที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง คุณไม่สามารถเปรียบเทียบได้ว่ากระต่ายชอบกินแครอท และตราบใดที่คุณกินแครอทมากขึ้น คุณควรจะเป็นกระต่าย ซูเฉิงเฟิงและซูโชเตาพยักหน้าอย่างครุ่นคิดและงุนงง รวมทั้งแอดมิน ไหมเฉิงซิงกล่าวต่อ นานมาแล้วมีดาราคนหนึ่งไม่เพียงแต่เธอฆ่าสามีตัวเอง แต่ยังรวมไปถึงลูกหลานของเธอด้วยรวมหกคนเพื่อทรัพย์สิน สิ่งที่น่าสังเวชที่สุดคือเธอสามารถเอาชนะทุกคนและรอดพ้นคดีได้ และมีชีวิตรอดจนถึงวัยชราที่โดดเดี่ยวเดียวดายไม่สามารถหนีความเหงาจนชั่วชีวิตของเธอ นี่ก็คือชะตากรรม และเรื่องหญิงชราแม้ว่าลูกชายทั้งสามของเธอจะนอกคอกอย่างยิ่ง แต่ในแง่ของโชคชะตาโอกาสทางอาชีพของพวกเขาเองนั้นถูกชะตากรรมของผู้เป็นแม่พยุงไว้อย่างมองไม่เห็น เพราะทุกอย่างมันสัมพันธ์กัน เพราะว่าหญิงชราเสียชีวิตก่อนกำหนด ลูกทั้งสามคนจึงไม่เกิดอันตราย ด้วยเหตุนี้พวกเขามีโอกาสได้ทะยานสู่ท้องฟ้า ถ้าหากทั้งสามคนเป็นลูกกตัญญูและดูแลแม่ของตัวเองผลัดกันทำหน้าที่เป็นลูกกตัญญูซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดี แต่ในแง่ของชะตากรรมก็เป็นไปได้ที่ลูกชายทั้งสามคนนี้จะตายก่อนวัยอันควรเนื่องจากสาเหตุต่างๆบางทีพวกเขาทั้งหมดอาจจะตายก่อนแม่ด้วยซ้ำ เรื่องนี้ถึงแม้ฟังดูแล้วมันอาจจะไร้สาระและน่าเหลือเชื่อ แต่นี่คือกฎของชะตากรรมที่แท้จริง บทที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม คำพูดของไหมเฉิงซิงทำให้ซูเฉิงเฟิงและซูโชเตาตกตะลึง อันที่จริงพวกเขาไม่มีความเชื่อและศรัทธามากนักในตอนแรก คุณท่านซูไม่เชื่อเรื่องเทพเจ้า อมตะกรรมหรือความลับของฮวงจุ้ย เขาเชื่อเพียงคนเดียวคือความแข็งแกร่งของตัวเอง อย่างไรก็ตามในช่วงเวลานี้ตระกูลซูประสบปัญหาหลายอย่างซึ่งทำให้เขารู้สึกว่าเขาอาจถูกกรรมตามสนอง แต่เมื่อฟังการวิเคราะห์ของไหมเฉิงซิง ดูเหมือนว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกฎแห่งกรรม ดังนั้นซูเฉิงเฟิงจึงอดไม่ได้ที่จะถาม ลุงไหมฉันต้องการถามอย่างเจาะจงกว่านี้ อะไรคือสาเหตุที่ตระกูลซูของเราประสบปัญหาต่างๆนานา ไหมเฉิงซิงไม่ได้พูดแต่กวักมือเรียกไม้หลานชายของเขา ไม้ก้าวไปข้างหน้าทันทีและยื่นเข็มทิศให้ไหมเฉิงซิงและมอบลูกเต๋าหลายชิ้นที่ทำจากเจลาติน กระดูกไขข้อสัตว์ และเหรียญเก่าสองสามเหรียญให้กับไหมเฉิงซิง ไหมเฉิงซิงยืนขึ้นและเดินไปมาในห้องนั่งเล่น ซูเฉิงเฟิงและซูโชเตารีบตามไปข้างๆพวกเขาดูทุกการเคลื่อนไหวของอาจารย์ไหมอย่างประหม่าแต่ไม่กล้าขัดจังหวะ ไหมเฉิงซิงมองครู่หนึ่งชี้ไปที่ชั้นวางโบกู ชั้นวางของโช ซึ่งใช้แบ่งพื้นที่ด้านข้างห้องโถง แล้วพูดว่าไม่ยกชั้นวางนี้ออก ไม้ก้าวไปข้างหน้าทันทีและเอื้อมมือออกไปและขยับโครงโบกูที่ทำจากไม้จริงไปด้านข้าง ไหมเฉิงซิงวางเข็มทิศไว้บนพื้นซึ่งเดิมมีชั้นวางของโบคู แล้วจึงปรับทิศทางของเข็มทิศใหม่ตามมาตราส่วนและตำแหน่งบนเข็มทิศ หลังจากนั้นเขาก็เปิดปากและพูดว่า เฉิงเฟิงบอกฉันเกี่ยวกับดวงชะตาปีเกิดของนาย เช่นมะโรงมะเสงมะเมียมะแม ฉัน เปิด ซูเฉิงเฟิงพูดอย่างเชื่องช้า ฉันไม่รู้เรื่อง ถ้าอย่างนั้นบอกวันเดือนปีและเวลาเกิดโดยประมาณมา ซูเฉิงเฟิงจำได้ครู่หนึ่งและรายงานวันเกิดของเขาแก่ไหมเฉิงซิง ไหมเฉิงซิงนับนิ้วของเขาครู่หนึ่งแล้วพูดเบาๆ จากมุมมองของวันเดือนปีเกิดชีวิตของนายโดยทั่วไปค่อนข้างราบรื่น แต่เฉพาะของนายคนเดียวนั้นไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ ถึงอย่างไรแล้วมีคนมากมายในโลกนี้และยังมีคนเกิดวันเดือนปีเกิดเหมือนกันอีกด้วย มีอาจารย์หลายท่านถ้าทำนายแค่นี้จะเดาได้เพียงทิศทางทั่วๆไปเท่านั้น ซูเฉิงเฟิงรีบถาม ลุงไหมมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างถึงสามารถทำนายได้เฉพาะเจาะจง ไหมเฉิงซิงกล่าวอย่างจริงจังว่า ฉันเพิ่งกล่าวไปแล้วว่าในการทำนายฮวงจุ้ยทุกสิ่งทุกอย่างในโลกล้วนสัมพันธ์กัน ที่มองไม่เห็นและไม่มีตัวตนมีหลายปัจจัยที่ส่งผลต่อกฎนี้วันเกิดเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีคือบรรพชนของนายฮวงจุ้ยของบ้านหยินและหยางของตระกูลซูและแม้แต่วันเดือนปีเกิดของคู่สมรสและลูกของนายซึ่งทั้งหมดนี้มีความสำคัญมาก ซูเฉิงเฟิงถามอย่างสงสัย ฉันนึกว่าแค่ใช้เข็มทิศในการทำนายก็จบ ทำไมการให้คุณทำนายถึงได้ยากลำบากมากนักล่ะ ไหมเฉิงซิงไม่ได้โกรธและพูดเบาๆว่า เพราะชะตากรรมของคนส่วนใหญ่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา นั่นคือเหตุผลที่บางคนลำบากยากจนข้นแค้นในช่วงครึ่งแรกของชีวิต แต่ในช่วงครึ่งหลังของชีวิตพุ่งทะยานไปถึงท้องฟ้า และการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันแบบนี้ เป็นเพราะโชคชะตาของเขาอาจเป็นไปได้ว่าเมื่อเขาแต่งงานชะตากรรมของภรรยาเกื้อกูลกัน หรือว่าทั้งคู่ให้กำเนิดลูกชายที่มีบุคลิกเกื้อกูลในวันเกิดทำให้เขามีโชคลาภมากมาย คนทั่วไปไม่อาจคาดเดาสิ่งเหล่านี้ได้ มันเหมือนเราสร้างอสังหาริมทรัพย์ขายที่อยู่อาศัยในบางพื้นที่ของเมือง ราคาตลาดของอาคารนี้สมมุติอาจจะอยู่ที่ ห้าหมื่น หยวนอย่างไรก็ตามหากวันหนึ่งมีเส้นทางรถไฟใต้ดินเปิด ราคาอาจเพิ่มขึ้นเป็น หกหมื่น กระทันหัน และหากในวันหนึ่งมีวิทยาลัยชื่อดังมาตั้งวิทยาเขตใกล้ๆกันราคาอาจพุ่งขึ้นเป็น เจ็ดหมื่น ได้หากมีนโยบายเอื้อประโยชน์มหาศาลอื่นๆทำได้ราคาบ้านอาจทะลุ หนึ่งแสน และสูงกว่านั้นไปก็เป็นได้หากจะเทียบรถไฟฟ้าใต้ดินอาจเทียบกับภรรยาที่ดีและวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงอาจตรงกับลูกชายที่ดี สิ่งนี้เป็นแนวทางที่ดีใช่ไหม ซูเฉิงเฟิงรีบถาม แล้วทิศทางที่ไม่ดีล่ะ ไหมเฉิงซิง กล่าวว่า ในทิศทางที่ไม่ดีถ้านายใช้อสังหาริมทรัพย์เป็นตัวอย่าง นายอาจจะลงทุนผิดสถานที่ ในเบื้องต้นนายคิดว่าเมืองนี้จะได้รับการพัฒนา และเมื่อนายสร้างอสังหาริมทรัพย์จำนวนมากอย่างสิ้นหวัง แต่แล้วสิ่งต่างๆตรงกันข้ามกับตัวอย่างแรก เศรษฐกิจในท้องถิ่นไม่ดีและราคาบ้านจะตกต่ำอาจเป็นได้ว่าราคาของอสังหาริมทรัพย์ที่ลงทุนในพื้นที่อาจได้รับผลกระทบจากตลาดการลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้บริษัทล้มละลายได้ และราคาบ้านก็ลดลงอาจเป็นเพราะมีคู่แข่งรายอื่นๆเพิ่มมากขึ้น บทที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ หลังจากพูดไหมเฉิงซิง กล่าวอีกครั้ง นายคงเคยได้ยินเรื่องราวของดีทรอยต์ เดิมทีเป็นแบรนด์รถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา ใครกันที่เอาชนะแบรนด์นี้ได้มันคือค่ายรถยนต์ในญี่ปุ่นเช่นโตโยต้า ฮอนด้า และค่ายในยุโรป เมอร์เซเดส-เบนซ์ และ บี เอ็ม ดับเบิลยู ในเยอรมนีทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยที่อาจเปลี่ยนรูปแบบได้เสมอ ซูเฉิงเฟิง ตระหนักในทันใดและรีบถาม ลุงไหม บอกฉันว่าคุณต้องการข้อมูลอะไร ฉันต้องการรู้ทุกอย่าง ไหมเฉิงซิง พยักหน้าและพูดอย่างใจเย็น ฉันต้องการวันเดือนปีเกิดของภรรยานาย ซูเฉิงเฟิง รีบตกลงและรายงานวันเกิดที่แน่นอนทันที ไหมเฉิงซิง ฟังและคำนวณยิ่งฟังยิ่งสงสัยมากขึ้น หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งเขาก็เปิดปากพูด ชะตากรรมภรรยาของนายกับโชเตาทั้งคู่หนุนนำพูดได้เลยว่าจากนี้ไปนายจะเจริญรุ่งเรืองมากและพวกเขาก็จะเพิ่มพลังชีวิตให้กับคุณ เขาพูดอีกครั้งว่า ยิ่งกว่านั้นถ้าทั้งห้าของพวกนายรุ่งเรืองมากก้านสวรรค์ทั้งสี่นั้นก็เจริญรุ่งเรือง เมื่อรวมภรรยาและลูกจากมุมมองของโชคชะตา นายเป็นผู้มั่งคั่งหรือสูงศักดิ์ในชีวิตนี้และถึงกับร่ำรวย และสูงส่ง หากจะว่าไปแล้วชะตากรรมของนายนับประสาอะไรกับหนึ่งในพันคนนั้นก็ว่าหายากแล้ว หนึ่งในล้านยังมิอาจหาพบได้กับชะตากรรมแบบนี้ มันเกือบจะไร้ที่ติจากการทำนายชะตากรรมของนายชีวิตจะราบรื่นการจะไปถึงจุดสูงสุดไม่ควรมีความทุกข์ยากเช่นนี้นะ จริงเหรอ ซูเฉิงเฟิง ถามอย่างตื่นเต้น ลุงไหมเกิดอะไรขึ้นกับฉันตอนนี้ ไหมเฉิงซิงส่ายหัวและกล่าวว่า รอสักประเดี๋ยว หลังจากพูดจบเขาก็หยิบลูกเต๋าหนึ่งกำมือแล้วโยนลงบนพื้นอย่างไม่เป็นทางการ และโยนเหรียญทองแดงสองสามเหรียญลงไป ทันทีหลังจากนั้นเขาเฝ้าสังเกตลูกเต๋าตลอดจนตำแหน่งและทิศทางของเหรียญทองแดง และคนทั้งคนก็บ่นพึมพำอยู่คนเดียว หลายคนก็ไม่รู้ว่าเขากำลังพูดอะไร ซูเฉิงเฟิง เริ่มประหม่ามากขึ้นเรื่อยๆจ้องมองที่ไหมเฉิงซิงอย่างตั้งใจไม่กล้าแม้แต่จะกระพริบตา หนึ่งนาทีต่อมาไหมเฉิงซิง คว้าเหรียญทองแดงหนึ่งเหรียญบนพื้นจ้องไปที่เหรียญและบ่นว่าแปลก ทำไมแฉกนี้ถึงแสดงให้เห็นไม่น่าจะใช่ พูดจบเขาก็โยนเหรียญขึ้นสูงอีกครั้ง เหรียญทองแดงทั้งหมดตกลงบนพื้นด้วยเสียงดัง ดิ่งคมชัดจากนั้นหมุนหลายครั้งและในที่สุดก็หยุดลง อย่างไรก็ตามคราวนี้รูปแฉกยังคงเอาหัวขึ้น เขาประหม่าคว้าเหรียญทองแดงแล้วโยนขึ้นสูงอีกครั้ง แต่ใครจะไปคิดละว่าเหรียญทองแดงหลังจากโยนไปหลายรอบตอนที่มันร่อนลงมา และหลังจากที่มันหยุดลงมันก็ยังคงหงายแฉกรูปเดิม คราวนี้ไหมเฉิงซิง เหงื่อก็เริ่มแตกซิก เมื่อเห็นเช่นนี้ซูเฉิงเฟิง ที่อยู่ข้างๆหัวใจของเขาก็กระตุกเขาอดไม่ได้ที่จะถามอย่างระมัดระวัง ไหมเอ่อ ลุงไหม นี่ ทำไมเหรียญทองแดงนี้กลับมาเหมือนเดิมได้อย่างไร มันคืออะไร หากผิดพลาดสามครั้งติดต่อกันบังเอิญเกินไปไหม หน้าผากของไหมเฉิงซิงเต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อแล้ว เขาเหยียดมือออกเช็ดเหงื่อเย็นด้วยแขนเสื้อและบ่นว่า ในคำทำนายของสัญลักษณ์นี้เป็นตัวแทนของท้องฟ้ามันควรจะเปลี่ยนและกลับหัวแต่ตอนนี้ฉันโยนมันสามครั้งติดต่อกัน และทุกอย่างก็เกิดขึ้นเหมือนเดิม ซึ่งหมายความว่าท้องฟ้าจะเปลี่ยนสักวันหนึ่ง เปลี่ยนไปงั้นหรือ ซูเฉิงเฟิง พึมพำในใจ แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าท้องฟ้าเปลี่ยนหมายความว่าอย่างไร แต่ฉันก็รู้สึกได้ชัดเจนว่านี่ไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอน จึงรีบถาม ลุงไหม ท้องฟ้าเปลี่ยนหมายความว่าอย่างไร ไหมเฉิงซิง จ้องไปที่ลูกเต๋าและเหรียญทองแดงที่พื้น และพูดอย่างตกตะลึง จากมุมมองของแฉกนี้ มีมังกรตัวจริงลงมายังโลกมนุษย์ บทที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า มังกรตัวจริงมาที่โลกมนุษย์ การแสดงออกของซูเฉิงเฟิงตกใจแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ค่อนข้างตั้งคำถาม เขาพึมพำในใจ มังกรชนิดใดที่มายังโลกคำนี้ไม่น่าเชื่อถือเมื่อได้ยินมัน อย่างไรก็ตามในไม่ช้าเขาก็คิดว่าไหมเฉิงซิงโยนเหรียญตั้งหลายครั้งแต่ในที่สุดมันก็ขึ้นหัวมันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหม ดังนั้นในหัวใจเขาจึงรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติอีกครั้ง ดังนั้นเขาจึงถามไหมเฉิงซิงอย่างไม่แน่นอน ลุงไหมมังกรคืออะไร ทำไมฉันถึงฟังแล้วมันดูลึกลับพิลึก ไหมเฉิงซิง ตัวสั่นและเขาพูดอย่างสั่นเครือ ถ้านายดูแฉกทำนายนี้ในฮวงจุ้ยหมายความว่าในชะตากรรมของนายมีคนที่มีอำนาจที่มีชะตากรรมเป็นมังกรควบคุมชะตากรรมของนายอยู่ ซูเฉิงเฟิง ขมวดคิ้ว สรุปแล้วเขาเป็นศัตรูหรือเป็นมิตร ไหมเฉิงซิง พูดอย่างจริงจัง ในตอนนี้ดูเหมือนว่าความเป็นไปได้ที่จะเป็นศัตรูนั้นยิ่งใหญ่กว่าการเป็นมิตรมาก เป็นไปได้อย่างไร ซูเฉิงเฟิงโพล่งออกมา แต่ที่ผ่านมาในช่วงเวลานี้ฉันไม่ได้ยั่วยุผู้มีอำนาจเลยนะ ทำไมจู่ๆถึงมีศัตรูเช่นนี้ได้ล่ะ ไหมเฉิงซิงส่ายหัวแล้วพูดว่า ตอนนี้ฉันมองไม่เห็นสิ่งนี้อีกแล้วอาจเป็นเพราะชะตากรรมของฉันไม่ทัดเทียมเขาคนนั้น จึงไม่สามารถมองผ่านส่วนที่เหลือได้ หลังจากพูดไหมเฉิงซิงก็พูดอีกครั้ง แต่จากมุมมองของแฉกนี้มันแย่สำหรับนายจริงๆนะ เป็นไปได้มากที่ปัญหาทั้งหมดที่นายพบในช่วงเวลานี้มาจากบุคคลนี้ ซูเฉิงเฟิง ยังคงไม่อยากจะเชื่อ เขาชี้ไปที่เหรียญทองแดงในมือของไหมเฉิงซิงและถามว่า เหรียญทองแดงนี้ต้องหงายหน้าขึ้นใช่ไหม จึงสามารถบ่งบอกได้ว่าบุคคลนั้นคือ มังกรตัวจริงในโลก ซูเฉิงเฟิงถามอีกครั้ง ลุงรูปแฉกสามารถผิดพลาดได้หรือเปล่า ไหมเฉิงซิงพูดอย่างจริงจัง นี่เป็นกรณีการทำนายของแฉกและมันก็จะไม่ผิดพลาด ซูเฉิงเฟิง ไม่ยอมแพ้และพูดว่า ลุงไหมฉันรบกวนคุณลองโยนเหรียญทองแดงอีกสองสามครั้งได้ไหม เผื่อว่ามันอาจกลับหัวก็แสดงว่าปัญหานั้นจะหายไปใช่ไหมครับ ไหมเฉิงซิงถอนหายใจและพูดว่า ถ้าฉันโยนเหรียญทำนายอีกสองสามครั้ง ถึงยังไงผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมเชื่อสิ หลังจากพูดเสร็จเขาก็คว้าเหรียญทำนายและโยนมันขึ้นไปอีกครั้ง ทุกคนจ้องมองที่เหรียญแต่เหรียญยังคงขึ้นรูปแฉก ซูเฉิงเฟิง กัดฟัน ฉันยังไม่เชื่อลุงไหมไทยลองอีกครั้งสิ ไหมเฉิงซิงเอ่ยปาก ไหม เฉยเฉยก็พอ เองไม่ต้องตื่นตระหนกขนาดนั้น พูดเสร็จเขาก็หยิบเหรียญทองแดงขึ้นมาแล้วโยนทิ้งอีกครั้ง คราวนี้ผลยังเหมือนเดิม ไหมเฉิงซิงถอนหายใจ เฉิงเฟิงนี่คือแฉก เป็นรูปแบบของโชคชะตามันแสดงเฉพาะชะตากรรมของนายตามหลักแล้ว หากต้องการเปลี่ยนชะตากรรมต้องแก้ปัญหาให้เป็นนามธรรมและแน่นอนมันไม่สามารถแก้ไขได้โดยการโยนเหรียญแบบนี้ ซูเฉิงเฟิง เหงื่อออกอย่างเย็นชา เขาอดไม่ได้ที่จะบ่นว่า เห็นได้ชัดว่าความเป็นไปได้อย่างน้อยมันต้องห้าสิบต่อห้าสิบ แต่นี่มันจะขึ้นเป็นห้าครั้งติดต่อกันได้อย่างไร ขณะที่เขาพูดความดุร้ายก็แวบเข้ามาในดวงตาเขารีบคว้าเหรียญทองแดงแล้วโยนมันไปข้างหน้าทันที คราวนี้เหรียญทองแดงหมุนอยู่บนพื้นเป็นเวลานาน ในที่สุดมันก็หยุดหมุนจากนั้นซูเฉิงเฟิงก็พูดอย่างตื่นเต้น เย้เย้ ในที่สุดคราวนี้มันก็เปลี่ยนแปลง ไหมเฉิงซิงส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้และพูดว่า ถ้าแกจะทำนายตัวเองแกจะเชิญฉันมาทำไมวะ ทำนายแฉกทำได้เฉพาะตัวฉันโยนเท่านั้น แกมาโยนมันจะมีความหมายอะไร พูดจบเขาก็หยิบเหรียญทองแดงขึ้นมาอีกครั้งแล้วโยนขึ้นสูงอีกครั้ง คราวนี้เหรียญทองแดงก็ยังคงขึ้นแฉก ในตอนนี้ซูเฉิงเฟิงรู้สึกขนลุกซู่ เขามองไปที่ไหมเฉิงซิงและถามว่า ลุงไหม มังกรตัวนี้จะมีอิทธิพลต่อฉันมากน้อยเพียงใดครับ